ลูกนี้มันมึน
หมดดื้อมันอยู่หันตีแต่มันบ่กล้า
เอ้ยโบนัสได้อีหยังมาฝากนี่เอ้ยโบนัสเอ้ยโบนัส เอาก่อน เอ้ยก่อนเอ้ยโบนัส เอ้ยโบนัส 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 เอ้ยโบน
จักหน่อยัการดันดับก็ให้คือ
ส เอ้ยโบนัส
ยังสะอึกสะอื้นอยู่
เอาเป่าไหมจับเป่าไหมโอ้ยเจ็บผู้ดังเด้
เอ็งบุกก่อน เจ็บดักไปจกดีขึ้นยัง
เอา เอาเป่าไหมเป่าไหมเป่าให้ FC เบิ่งเบิ่งเอามื้อนี้เอ้ยโบนัสอารมณ์ดีได้มื้อนี้
เป่า
เอาเป่าอีกเป่าอีก
เงยขึ้นเบิ่งเงยขึ้นเบิ่ง
เอาเป่าเบิ่งมันเป็นยังไงเอา
เอา
ตุ๊
กี่โมง
หาอยู่นี่
ดู
ฮะ
ห้า
35 น
เลขหยัง
เลขห้างอก
อีก25 นาทีคือเวล
เลขออกหยังเดี๋ยวป่าสิเป่าให้
เลขห้างอก
า พูดแม่นบ่มึงไปถามยายเกดมึง
เลขหยังก็เอาชัด
เลขห้างอก
บ่ฮู้ดอก
ๆอะไรนะว่าวนะอีหยัง
เลขห้างอก
อะไรเลขง่างงก เอาใหม่เอาใหม่เลขแดงเสียงดังๆเลขหยัง
เลข 56
ไปบอกน้ำมัน
เลขอะไร เลขห้างอก56
มันออกบ่นี่มันสิออกบ่
อย่าไปจกดังเดี๋ยวไปจกดังเว้าดีๆก่อน
ฮะมันสิออกบ่เดี๋ยวสิเป่าให้มันสิออกบ่
กิน
ฮะมันสิออกจะ
เว้าดีๆ
มันสิออก
ดูนัด
อ้าวเอากินขนมคำหนึ่งแล้วก็บอกหวยเลขอะไรดีคะ
เลข
เลขอะไร เอาเลขอะไร เลขอะไร
บอกก่อน
บอกที่ละสิเป่าได้แล้วนี่ เลขอะไร
บอกเร็วๆ
บอกเร็ว FC ถาอยู่นี่
เจ้าเปลือกมาถิ่มบ้านนี่นะ
ฮะ
เลขหยัง
เลขอะไรเอาดังๆเลยเอาดังๆเลย ดังๆเลขอะไร
เลขห้างอก
โอ้ยเลขง่างกอันเอาอันนั้นเอาเด้อทุกคนเด้อแปลเอาเด้อง่างกจักอีหยังดอก ครับนี่ล่ะฟันธงบ่นี่
ไปเลย
ฟันธงอยู่หัวสั่นโอ้ยเอา จังใดกะฝากติดตามน้องอันเอื้อยโบนัสในเด้อค่ะทุกคนเอาสวัสดี FC ก่อนค่ะสวัสดี FC ก่อนสวัสดีค่ะ เอาบอกไม่เลขหยัง
56
ฮะ บอกไม่เลขหยัง
ก็อย่าเว้า
เลขอีหยังล่ะหวยเร็วๆสิเป่าแล้วนี้ เร็วๆนี่สิเป่าลูกโป่งให้แล้วนี่เอาเลขอะไร
เว้าดีๆเว้าดีๆเว้าดีๆ
เว้าดีๆติล่ะ FC บ่ฮู้เรื่องภาษาอันต่างดาว
เว้าดีๆ
เอา
อ่า
เลขอะไร
บอกป้าดีๆเลขหยัง
เอาเร็ว บอกเธอดีพ่อเลยเอาให้มันชัดๆเอาพ่อเลยเร็ว
ผ่าทีละ
เลขอะไรคะ เลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะ
เอา
บอกแล้วค่ะ เดี๋ยว FC บ่ให้ได้ตัวนี้เอา
เอาสิแกะให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ FC ซื้อมาให้ได้นี่
สิแกะให้เอาบอกป้าก่อนสิแกะให้เอา
ฮะ เอาเลขอะไรคะ
เลขหยัง
ของซ้ำนี่อ่านบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
เลขหยัง
ไปดอก
เอานี่ทายปากให้แล้วนี่ โอ้ยเนาะสิได้บ่เนาะงวดนี้เนาะ
พอละเอ้ยเขาหายพอแห้งให้เจ้าไปตามดู
เอ้ยโบนัส เอ้ยโบนัสเอาไหม
เอื้อยว่านะ
เออให้เอื้อยเว้าแน่เอื้อยเว้าว่าเลขหยัง
ไม่เว้าแน่
56
56
แม่นบอกหาหมก
เอาแม่นบ่ แม่นบ่
เลขหยังบอกป้า
พี่เอื้อยเว้าแม่นบ่ แม่นบ่คะ แม่นอยู่บ่พี่เอื้อยเว้า
แมนบอ แมนบอเลขหยัง
แม่นบ่ เออ เด้อ ออกมาอีหลีได้ไหม เอาพ่อค่ะทุกคนแปลเอาเด้อง่างงกว่าสันจักอีหยังดอกข่อยกับบ่ฮู้คือกันเพื่อนสิได้ของเพิ่น โอเคแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ